ขอกราบสวัสดีครับวันนี้มาอยู่ในช่องอัลฟากันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมาอยู่ในห้องครัวของผมนะฮะซึ่งเป็นที่เดียวกันกับที่ผมถ่ายตอนพายุเข้านะฮะตอนปีที่แล้ว ซึ่งผมจะมาบีบซองคุกกี้นะเหมือนที่แม่ผมทำตอนนี้ฮะซึ่งคนที่ทำพวกของพวกนี้เป็นของป้าผมเองซึ่งตอนนี้ยืนถ่ายคลิปอยู่นะฮะ โอเค ตอนนี้นะดูน่ากินมากนี่ นี่
แล้วผมจะมาบีบแล้วผมถือทำไม ตกลงผมจะบีบหรือผมจะถือครับ
นี่
อ่ะมา
เดี๋ยวผมจะบีบนะฮะ นี่นะ
โอเค
ไม่ได้
ready
โอ้ยบีบ ผมบีบไปแล้วเย้โอ้โหทำไมมันดูแปลกๆดูแปลกๆนะ
ค่อยๆท
ดูแปลกๆ
ำดูสิ่งที่แม่ทำกับสิ่งที่ผมทำ
โอ้ โอ้ทำไมมันขึ้นมาแบบนี้เนี่ย
It's not easy to do.
โอ้ยากอะนะ
ใช่
เฮ้ยของแบบนี้มันยากนะ ถ้าคุณจะลองทำแล้วคุณคิดว่ามันง่ายนะมันยากมากเลยอะ
ห้ามยก
บอกเลย
พอได้สินะ
โอ้โห สุดยอดมาก
อ่ะซูมซูมเอามือนี้ อันนี้คือสิ่งที่ผมทำครับ
ตายละ
โมเมนต์โมเมนต์
ดูของป้าผมทำนะโอ้
มามีจะไป
ก็ถือว่าดีนะแล้วก็
เฮ้ยอย่าเอาทิ้งอย่าเอาทิ้งอย่าเอาทิ้งกินไม่หมดอย่าเอาทิ้งเสียดายของ
มีอีกอันนึงนะครับ